นักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก channel AJ Fox อีกเช่นเคยมา วันนี้ก็มา test เจ้า เจ็ทเข้x2 สีขาวนะครับ กระตุ้นยอดขายกันหน่อยตัวนี้เหมือนแบบคนมองข้ามกันเยอะนะครับแต่จริงๆสีขาวเนี่ยมันแบบ เป้ามันเด่น เวลาถ่ายเนี่ยตากล้องซูมมาง่ายใช่ไหม แล้วก็คือเวลาอยู่ในน้ำผมว่าเป้ามันเด่นกว่าสีอื่น ไม่เชื่อกัดดีกว่าไหมลองดู เดี๋ยวพุ่มนู้นเลย เวลาหมายลกๆเนี่ยตากล้องซูมยากอยู่แล้วอ่ะไป
เออ
เห็นนะ
ไหนลองดูหน่อยดิ
เนี่ย เห็นไหมตากล้องปลากัดแล้วด้วย
เออเห็นแล้ว
เนี่ย ยัง ไม่ได้หมุนเลยด้วยตากล้อง นี่แหละข้อดีของสีขาวครับ มันกัดง่ายกว่าสีอื่น อยู่ด้วย แต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมหรอก แต่เท่าที่ผมลองเนี่ยผมชอบสีขาว อันนี้ยังไม่ได้กอเลยนะเนี่ยครับสีขาว มันเตะตาผมตีไปยังไม่ได้กอเลยนะคือตีไปแบบแล้วกล้องถามเฮ้ยเหยื่ออยู่ไหนเขย่าเขย่าให้ดูกัดปึ๊ก เป็นไง สีขาวมองง่ายแต่ไม่ต้องเชื่อผมเดี๋ยวผมตกให้ดูอีกสัก 2-3 ตัวแล้วกันว่ามันจริงหรือเปล่าฝากไว้ด้วย เจ็ทเข้x2 2.5 เซนร่วมส่งงานกันในกลุ่ม AjFrog FC นะครับสุ่มแจกทุกอาทิตย์ไป มาสีขาวอีกรอบ จะตียังไงแต่ก็เอามุมนี้อาจจะได้ซูมง่ายๆเนาะ เห็นไหม
ไหน
เนี่ยเห็นยัง เห็นแล้วนะเห็นยัง จะได้กอ จอดมาวะ โอ้โหใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ย้ำอย่าย้อนอย่าย้อน ใส่โลเลย โอ้โหมันมุดชิบหายแล้ว อย่ามุดจังหวะนี้ดูปลาดูปลา ดูครับท่านผู้ชม หมายลกมาก หมายลก หมายลกแล้วไง หมายลกแล้วลากมาเลย ไซโลอะครับ ดู แคลเซียมสูงกินผักบุ้งมาด้วย เหนื่อย ดูท่านผู้ชม ผักกระฉูดทั้งรากเลยเดี๋ยวแกะก่อนเนี่ยครับท่านผู้ชม ไซโลอีก สีขาวสีมันชัดนะครับ อันนี้ตามมากัดกลางน้ำเลยนะ ปกติถ้าพ้นป่าเนี่ยไม่ค่อยกัดนะครับ ไง ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ 7-8 ขีดได้ นี่นะครับอ้วนๆเลย ไซโลนะ X2 สีขาวตัวใหญ่ก็สเปค X2 นะครับกัดติดหมดฝากด้วย gripper ที่เป็นแบบนี้นะพลาสติกนะหนักว่ะ ดูงองแงงนะครับ ที่ดีข้อดีของมันคือหนึ่งเลยหนีบแล้วไม่หลุด เลยเหมือนคีมล็อก สองคือเบาลอยน้ำและสามก็คือปากปลาไม่เป็นแผล จะดีกว่าแบบเหล็กนะครับแบบนี้ฝากไว้ด้วย gripper แบบนี้ถ้าใครอยากปล่อยปลาหรืออยากขังปลานานๆเนี่ย ลองใช้แบบนี้มันจะได้ไม่เป็นแผลที่ปากนะครับฝากไว้ด้วย เจ็ทเข้x2 สีขาว สุดยอด โดนไซโลครับ ลูกหมุนกระจาย ที่สำคัญถึงเหยื่อจะถูกนะครับแต่ปากเราก็ฉีกยาก นี่นะ เอาขาด2 รอบ 3 รอบแล้ว ถ้าเป็นเหยื่อถูกๆค่ายอื่นคงแบบ ต้องทิ้งแล้วนะครับน้ำเข้าปาก ดูของเรานะดึงเข้าดึงออก 2-3 รอบแล้ว จัดทรง ปุ๊บนี่ดูปาก เห็นตรงปากไหม เนี่ยปากไม่ฉีกครับอยู่ทรงเดิม พร้อมใช้งานต่อเดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวขออีกตัวนึงแล้วกันแล้วปิดคลิปละเพราะว่าวันนี้ มาเย็นมากมา พระอาทิตย์จะตกแล้วอ่ะ 5 โมงกว่าละ เอาพุ่มไหนดีตะกล้อง ตรงนั้นเลยแล้วกัน โอ้ยฟู่ตอนงัดปลาเมื่อกี้
ไหนเนาะ
เนี่ยเห็นไหม เห็นยัง
อ่าอ่า
ดึง ดุยดง ค่อยๆเคาะมาในป่าดุยดุย ดุยดุย โอ้โห ว้า ขายก่อน ตัวเล็กตัวเล็ก แหมติดฟิลตัวใหญ่มากไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ ดู เสียทรงเลย จับได้เหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวพัง เดี๋ยวเราซื้อทีใช้คุ้ม แถมซื้อ1แจก100ด้วย เดี๋ยวเดิมไป เห็นยัง
อืม
ตึง ตึง ตึงตึง ออกมาแล้ว พอดีกัดเปล่า อุ้ยครับ อุ้ย พี่ท่านผู้ชม เห็นปะ กิ๊บง้าง ไอ้นี่ใหญ่กว่าเดิมแน่ โอ้ผมสงสัยยังดีเลยรู้ว่ามันใหญ่อะ ง้างไปเลย โอ้สีขาวตัวเก่งผม โอเคคลิปสีขาวคงต้องปิดเท่านี้ครับ ง้างไปเลย ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริง เพราะผมส่งเนียนมากเลยกดฟรีปูนเลย เฮ้ย ฝากไปด้วยแล้วกันเจ็ทเข้x2 สีขาว กัดดีชิบหาย เมื่อกี้ใหญ่แน่ๆอ่ะ เฮ้ยได้ว่ะ โอเค ลมเสีย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สำหรับร้านค้านะ
ปัง
ผมพูดเลยว่าร้านค้าใครอยากได้นะครับ เจ็ทเข้x2 มี packing ให้แต่ตอนนี้หมดขายดีมาก packing หมดผมขายปลีกอย่างเดียวเกือบ200ตัวสีแสบตาหวานแหววน่ากินทุกตัวทุกสี test แล้วทั้งผมทั้ง tester ทั้งทางบ้าน ขายดีสุดๆนะครับร้านค้าอยากได้ทักมาทักหาน้าเจมเลยหรือทักในกลุ่ม AjFrog FC กลุ่มนี้ก็ได้ เรามีราคาส่งให้แน่นอนมีกำไรแน่นอนขายดีแน่นอนนะครับอาจจะไม่ดังเท่าแบรนด์อื่นแต่รับรองว่ากินดีกัดดีขายดีพร้อมกิจกรรมดีซื้อ1แจก100คุณรับไปขายได้แน่นอนนะครับร้านค้าดูคลิปนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้ากลัวร้านค้าไม่เห็นพี่ๆน้องๆอ่ะนะใครซื้อไปแล้วเฮ้ยมันกินดีจังวะแต่จะซื้อนะเจมก็เสียค่าส่งเอาเหยื่อที่เคยซื้อไปแล้วนะเนี่ยไปเดินไปร้านเนี่ยป้าป้าน้าน้าลุงลุงซื้อเหยื่อตัวนี้มาขายหน่อยเนี่ยติดต่อที่เฟซจิรายุมนวลหรือติดต่อที่กลุ่ม AjFrog FC เนี่ย เอามาขายที่ร้านหน่อยผมอยากได้จริงๆนะครับซึ่งผมมีราคาส่งให้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากกระจายเหยื่อให้พี่ๆน้องๆได้เล่นทุกภาคในประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวเราจะลงผลงานคลิปนะเจมจะลงวันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันนะครับแล้วก็มาติดตามกันนะครับผมแรกแจกเหยื่อเหมือนเดิมนะครับเป็นหนอนยางที่เรารู้กันอยู่แล้วในช่องเราเมื่อแรกเรามีของแจกดังนั้นมาให้ไวคอมเมนต์ทุกคนและเข้ากลุ่ม AjFrog FC นะครับผลงานก็จะลงเรื่อยๆแบบนี้แหละวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ถึง 60,000 sub สักทีนะแล้วก็ทะลุแสนไปเลยนะครับจะขยันลงคลิปแล้วดังนั้นก็ขยันดูหน่อย <laughs> วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ให้ เจ็ทเข้x2 แจกทุกวันอาทิตย์นะครับสุ่มแจกคนส่งผลงาน3คลิปและฟรี1ตัวร้านค้าสนใจ ทักมาอยากขายวันนี้ไปแล้ว subscribe ก่อนสวัสดีจ้า